รถสมบูรณ์ถือว่า เดิมๆก็แรงอยู่แล้ว รถมีอาการสะดุดรอบประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน รอบ สวัสดีครับพบผมอีกครั้งนะครับ ผมลุง SBK นะครับ วันนี้เรามาพบกับเจ้ายักษ์เขียวนะครับ ตัวใหญ่สุดในรุ่นของ Kawasaki นะครับอ่าครั้งนี้นะครับ Kawasaki รุ่น Ninja ZX สิบสี่ อาร์ นะครับ โฉมปัจจุบันแล้ว
Checking out my ride and they ask what the dealer. Look into my eyes, cause all they see is Skrilla. On the track they projects, but me, I'm a villa. Look into my eyes, cause all they see is Skrilla. Checking out my ride and they ask what the dealer. Look into my eyes, cause all they see is Skrilla. On the track they projects, but me, I'm a villa. If you seen what I seen and live what I live, dream what I dream and did what I did, you can never come close to my team, my kids. Shine so bright like a beam my ears. Eyes light up like you clean my tears. Spit so hot, I steam like shit. Check me out, I be that rich. Can't touch me, I beat that big, beat that kid, beat that shit. I don't give a fuck, I be that kid.
แซด เอ็กซ์ สิบสี่ อาร์ เนี่ยรุ่นใหม่รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นคันเร่งกึ่งไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็จะเป็น Electronic Throttle Valve แล้ว คราวนี้เจ้าของเพิ่งได้มาวันแรกเลยนะครับ แล้วก็เอามา service กับทางร้านนะครับ ก็คือมาถ่ายน้ำยาหล่อเย็นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองอากาศนะครับ เพิ่ม performance ให้กับรถเข้าไปนะครับ แล้วก็มาทำการแฟลชจูนเพิ่มแรงม้านะครับ ปรับให้รถมันเนียนขึ้น เพราะว่ารถมีอาการสะดุดรอบประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน รอบ
They projects, but me, I'm a villa. Look into my eyes, cause all they see is Skrilla. Checking out my ride and they ask what the dealer. Look into my eyes, cause all they see is Skrilla. On the track, they projects, but me, I'm a villa. Look into my eyes, cause all they see is Skrilla.
Checking out my ride and they ask what the dealer. Look into my eyes, cause all they see is Skrilla. On the track they projects.
เราทำการแก้ไขไฟล์ flash tune test แรงม้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกราฟกันนะครับ ว่าเป็นไงนะ กราฟเส้นสีแดงเนี่ยครับก็มันจะมีอยู่สองเส้นนะ สำหรับคนที่เพิ่งเคยดูคลิปนี้คลิปแรกนะ กราฟเส้นสีแดงเส้นแรกนะครับที่วิ่งขึ้นไปจากเส้นนี้คือจะใช้แกนแกนแรกนะครับคือเป็นแกนของแรงม้านะครับเส้นสีแดงก็วิ่งขึ้นไปนะครับ วัดแรงม้าสูงสุดได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดสี่ แรงม้านะครับ รอบไปตัดที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบนะครับ ส่วน torque เนี่ย ให้เราดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็คือเป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับ torque ก็จะเป็นเส้นนี้ สูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นิวตันเมตรก็จะเป็นแกนนี้นะครับ ส่วนแกนล่างก็จะเป็น อาร์ พี เอ็ม ก็คือเป็น round per minute ก็คือเป็นรอบของรอบเครื่องของรถนั่นเองนะครับ อันนี้คือแรงม้าเดิมเส้นนี้นะครับแล้วก็ torque เดิมนะครับแรงม้าเดิมหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง torque หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
Checking out my ride and they ask what the dealer. Look into my eyes, cause all they see is Skrilla. On the track they projects, but me, I'm a villa. Look into my eyes, cause all they see is Skrilla. Checking out my ride and they ask what the dealer. Look into my eyes, cause all they see is Skrilla.
ก็ได้แรงม้าใหม่นะครับเป็นเส้นสีเขียวก็ชูดขึ้นไปนะครับอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ แรงม้าแล้วก็ดูอีกเส้นหนึ่งคือเส้นที่มันวิ่งแบบ curve มาตรงนี้นะฮะ ดูเส้น torque ตรงนี้มีหน่วยเป็นนิวตันเมตร ก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสองนิวตันเมตรแรงม้าเพิ่มมานะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ torque ก็เพิ่มมาเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ก็ถือว่ารถสมบูรณ์นะครับ เอาไปใช้งานได้ปกติแล้วครับเจ้าของ happy ก็เพิ่มเติมก็มี คันนี้มีการปรับแก้ นะครับ Quick Shifter ด้วยนะครับ Quick Shifter รุ่นนี้ก็เป็น Stand Gate นะครับติดตั้งอยู่ที่คันเกียร์เลย ก็สวยงามแล้วก็ ก็อยู่ตรงนี้นะครับยี่ห้อบุลลิตนะครับก็ ปรับแก้ให้เนียนแล้วก็คันนี้จบสุดได้ สองร้อยยี่สิบ แรงม้า torque หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ก็ถือว่าแรงมาก ก็เหมาะสมกับรถ หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี
They projects, but me, I'm a villa. If you seen what I seen and live what I live, dream what I dream and did what I did, you can never come close to my team, my kids. Shine so bright like a beam my ears. Eyes light up like a gleam my did. Spit so hot, I steam like shit. Check me.
จบเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้ายักษ์เขียว หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี ตัวนี้ แรงเนียนนะครับ สมบูรณ์แน่นอน